ราชวิทยาลัยวิชาชีพแพทย์แห่งประเทศไทยจัดเสวนาสื่อและแถลงข่าวหมอไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าข้อเท็จจริงที่ประชาชนต้องรู้โดยมีตัวแทนแพทย์จากราชวิทยาลัยวิชาชีพแพทย์แห่งประเทศไทยทั้ง 14 แห่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธัญเดชนิมมานวุฒิพงศ์ผู้แทนราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยในฐานะตัวแทนของสมาคมราชวิทยาลัยวิชาชีพแพทย์ขอแสดงจุดยืนและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ยาสูบแบบให้ความร้อน
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเป็นหน่วยงานของรัฐที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉิน 2551 ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทยนั้นเริ่มเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2538 กระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นเนี่ยได้มีการตั้งศูนย์นเรนทรขึ้นที่โรงพยาบาลราชวิถีโดยใช้หมายเลขฉุกเฉิน 1669 เป็นหมายเลขที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าสู่บริการการแพทย์ฉุกเฉินแบบสากลแต่ในช่วงแรกในเรื่องของการโทรชาวบ้านยังไม่โทรยังไม่รู้จัก 1669 แต่ว่าณปัจจุบันเมื่อปีที่แล้วนะครับมีการโทรผ่านหมายเลขฉุกเฉิน 169 เนี่ยด้วยเหตุฉุกเฉินหลายๆแบบนะครับจำนวนถึง 10 ล้านครั้งซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากถ้าเทียบกับหมายเลขฉุกเฉินอื่นถือว่ามากที่สุดละแสดงว่าพี่น้องประชาชนให้ความเชื่อมั่นในการขอความช่วยเหลือจากหมายเลขนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่พี่น้องประชาชนโทรมานั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินทางการแพทย์ซะทีเดียวจำนวนที่โทรมา 10 ล้านครั้งเนี่ยมีการออกปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเพียงประมาณ 2 ล้านเศษประมาณ 20% ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับที่พี่น้องประชาชนขอความช่วยเหลือรถเสียงูเข้าบ้านร้านอาหารอร่อยถามทางสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่เรื่อยๆแต่อะไรก็ตามนะครับหมายเลขฉุกเฉิน169ก็ถือว่าเป็นความเชื่อมั่นหรือไว้เนื้อเชื่อใจของพี่น้องประชาชนที่จะคอยให้บริการเหตุฉุกเฉินในช่วงที่ผ่านมาที่มีสปส.นั้นเนี่ยได้มีการพัฒนาหน่วยปฏิบัติการที่มีลักษณะหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือว่าทางอากาศหรือเรียกว่าไทยสกายด็อกเตอร์จากเดิมทีที่ปฏิบัติการฉุกเฉินเนี่ยเป็นเพียงแค่จำนวนหลักแสนแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการปฏิบัติการฉุกเฉินถึงหลัก2ล้านจำนวนปฏิบัติการที่เป็นทางน้ำจากเดิมทีที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารในเกาะในทะเลไม่สามารถใช้บริการพวกนี้ได้ต้องรวมเงินกันต้องลงขันกันในการที่จะมาจ้างเรือนำผู้ป่วยผู้บาดเจ็บที่อยู่ในพื้นที่เกาะพื้นที่ห่างไกลนั่นมายังสถานพยาบาลซึ่งอันนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่ภายใต้การขับเคลื่อนงานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับเราก็ได้มีการพัฒนาเรื่องหน่วยกู้ชีพทางทะเลทำให้เกิดการปฏิบัติการฉุกเฉินซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็มีจำนวนปฏิบัติการถึงประมาณเกือบ 3,000 ครั้งส่วนเรื่องทางอากาศเองในอดีตนั้นเนี่ยโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะได้ใช้เครื่องบินจะใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยใช้ในเฉพาะภารกิจทางทหารของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเท่านั้นแต่สำหรับการแพทย์ฉุกเฉินแล้วนะครับสปช.ก็ได้มีความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีอากาศยานไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพไทยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยงานอื่นๆนะครับที่มีอากาศยานทำให้เกิดระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่มีลักษณะพิเศษตอนแรกเราก็ใช้พื้นที่แม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่นำร่องตั้งแต่ปี 2553 หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาและขยายตัวจากแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดอุ้มผางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีสังขละบุรีแล้วก็ลงไปที่ทางภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดภูเก็ตเกาะสมุยเกาะพะงันนี้เป็นต้นนะครับต่อมาก็มีการขยายตัวไปทั่วประเทศภายใต้นโยบาย One Region One Sky Doctor ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายนี้ส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารนั้นเนี่ยเช่นภูเขาเกาะสามารถใช้อากาศยานหรือเฮลิคอปเตอร์ได้ถือว่าเป็นการใช้ได้อย่างโดยปกติเลยจากเดิมไม่มีเลยก็เริ่มปีแรกอยู่ที่ประมาณ5รายต่อปีแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีบริการเรื่องของ Sky Doctor เนี่ยจำนวนถึง200กว่าเคสต่อปีเป็นพัฒนาการที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนสพช.เนี่ยต้องดูแลทั้งหมดดูแลตั้งแต่การพิจารณากำหนดมาตรฐานหลักสูตรกำหนดให้มีองค์กรฝึกอบรมสพช.ก็ต้องไปรับรององค์กรฝึกอบรมแล้วก็มีการจัดฝึกอบรมเมื่อมีการจัดฝึกอบรมแล้วมีการให้ประกาศนียบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรมรวมถึงการต่ออายุเพราะว่าการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยเวลาเรียนไปต้องมีการทบทวนต้องมีการต่ออายุตัวประกาศนียบัตรหรือบัตรประจำตัวผู้ป่วยการฉุกเฉินตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางสพช.นะครับที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้ทำให้เกิดความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ว่าผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินรวมถึงสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินนั้นเนี่ยมีมาตรฐานมีคุณภาพเรากำหนดเวลาว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินถึงขั้นวิกฤตประชาชนเนี่ยพึงจะได้รับการบริการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยภายใน8นาทีเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์กลางซึ่งทั่วโลกใช้บางประเทศเร็วกว่านี้นะครับอันนี้คือเกณฑ์ที่เราตั้งเป้าไว้ในบางกรณีหรือว่าในบางพื้นที่อาจจะทำไม่ได้ตามนี้เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการกระจายตัวของหน่วยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจราจรที่อาจจะมีการคับคั่งหรือว่าติดขัดเป็นต้นหลักการของการช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยทั่วโลกเนี่ยยอมรับร่วมกันว่าจะมีห่วงโซ่การรอดชีวิตอยู่6ห่วงครับห่วงที่1เมื่อเจอเหตุแล้วต้องโทรเร็วแจ้งเร็วห่วงที่2เนี่ยต้องกดหน้าอกหรือว่าปั๊มหัวใจได้เร็วห่วงที่3การใช้เครื่อง AED ที่จะกระตุกหัวใจได้เร็วห่วงที่4ทีมแพทย์ฉุกเฉินที่มีรถพยาบาลออกไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมห่วงที่5ก็เป็นเรื่องของสถานพยาบาลที่มารักษาเฉพาะทางเฉพาะโรคได้ถูกต้องเหมาะสมห่วงที่6ก็คือหายจากการเจ็บป่วยแล้วกลับไปฟื้นฟูนะครับ3ห่วงแรกเนี่ยอยู่ที่ภาคประชาชนครับถ้าประชาชนไม่โทรแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินไม่มีทางทราบท่านเป็นคนที่มีความสำคัญในเรื่องนี้มากนะอันที่2เนี่ยเรื่องของการกดหน้าอกการกดหน้าอกเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเป็นหน้าที่ของหมอคนแรกก็คือพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้พบเห็นนะครับทำหน้าที่ในการรักษาเบื้องต้นก็คือการโทรแจ้งและการกดหน้าอกครับการช็อคไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องไปรอให้แพทย์ที่โรงพยาบาลวันนี้ประชาชนสามารถทำได้คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยได้มีการออกกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นนะครับเรียกว่ามาตรฐานการปฏิบัติการฉุกเฉินในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนอกโรงพยาบาลซึ่งกำหนดให้ประชาชนทั่วไปสามารถ CPR ได้สามารถที่จะใช้เครื่อง AED ได้นอกเหนือจากนี้เนี่ยคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินยังออกกฎหมายให้เครื่อง AED เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาล AED เองเนี่ยจากเดิมทีเป็นอุปกรณ์การแพทย์ซึ่งใช้โดยวิชาชีพแพทย์พยาบาลเท่านั้นต่อไปนี้เครื่อง AED เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถใช้ได้จึงสรุปได้ว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะมาเป็นหมอคนแรกในการที่จะโทรแจ้งเหตุช่วยปั๊มหัวใจใช้เครื่อง AED ก่อนที่ทีมปฏิบัติการจะเข้ามาช่วยแล้วการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลปลายทางก็เป็นหน้าที่ของทางศูนย์169หรือว่าทางหน่วยปฏิบัติการที่จะพิจารณาต่อไปซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ครับอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจว่าสพฉ.และหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระบบการแพทย์ฉุกเฉินทั้งหมดนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมทั้งเรื่องของกายภาพบุคลากรเรื่องของรถเรื่องของหน่วยปฏิบัติการนะครับรวมถึงเรื่องของจิตใจก็คือพลังใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจแห่งความเป็นพระโพธิสัตว์ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความมั่นใจว่า เราจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการของเราเนี่ยนำเสนอทั้งเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องราวดีๆ ที่จะลงสังคม และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ หลากหลายข้อมูลแบบนี้ติดตามกันได้ผ่านเราในหลากหลายแพลตฟอร์มเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ